ไปครับพี่น้องมื้อนี้ สิพาไป หว่านแห ก้น ฝายยางอำเภอบุณฑริกเนาะครับเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดว่าสิหมานรึบ่หมานโปรดติดตามชมนะครับ เดี๋ยวสิพาไป ได้มาฮอดแล้วครับ ก้นฝายยางอำเภอบุณฑริกเนาะครับเนาะ มาหาหว่านปลาขาวสร้อยครับ แต่ว่าตอนนี้ปลายังบ่ทันบ้อนปานใดครับ จักหน่อย เซียนแหก็บ่ยังบ่ทันมาหลายครับ แต่จักหน่อยเซียนแหเลิกงานก็พากันมาแล้วครับ เดี๋ยวสิ พาติดตามว่าเป็นจั่งใด ปลาก็กำลังเริ่มบ้อนแล้วครับ เซียนแหกำลังสิลงหว่านแล้วครับ เดี๋ยวพาไปติดตามว่าสิอาญะบ่รึบ่อาญะ ไปเบิ่งกันครับ ว่าสิเด็ดปานใดเนาะครับเนาะ ปลาเต้นขนาดเลย จะผู้ชำนาญการเลยครับเพิ่นเฮ็ดนี่ เอาละครับพี่น้องสิอาญะบ่ กำลังห้าวครับ ซุมเต้นก็เต้นขนาด กำลังต้อมเอาครับกำลังต้อมเอา เอาซุมโดดออกก็มีครับพี่น้อง แหเพิงครับน้ำมันแห้งน้ำพัดแหเพิง บ่รู้ว่าสิอาญะส่ำใดครับไปเบิ่งกัน กำลังห้าวแล้วครับ นี่แหละครับอีกดังหนึ่งกำลังครับ ปลาก็เต้นยั่วขนาดเลยครับ ขอให้ทีมงานจงโชคดี ผืนนั้นเอาขึ้นยังบ่ทันได้อยู่ครับ ทีมงานจงโชคดี เอาใกล้ๆครับเอาใกล้ๆ เบิ่งผืนนั่นครับ มันออกเบิดครับปลา อ่าเบิ่งผืนนี้ เอา เต้นออกหลายก็ได้แล้วครับคันแนวนี้ เต้นออกสนั่นล่ะครับ ผืนนั้นบ่ค่อยถือครับน้ำพัดมันออกได้ประมาณโลนี่แหละครับ กำลังห้าวครับกำลังห้าว บ่ค่อยถืกปานใดครับ